สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ครับวันนี้เราก็ได้มาพบกับ รถนิสสันนะครับเป็นรุ่นก่อน Navara นะครับเป็นฟรอนเทียนะครับเป็นเครื่องยนต์ รหัส ZD30 นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ แบบเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับแล้วก็หัวฉีดเป็นหัวไกนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นที่ ทั้งอืดทั้งกินนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ และก็วันนี้นะครับเราก็ได้ ใส่ขวดขนาด1ลิตรนะครับเป็นขวด Black Label นะครับ ทำการทดสอบปริมาตร การสิ้นเปลืองนะครับขณะนี้เราก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์นะครับ เราได้วิ่งมาแล้ว23กิโลนะครับนับจาก หน้าร้าน NGV Development นะครับก็เจอในสภาพทั้งรถติดด้วยอะไรด้วยนะครับและก็ขณะนี้เราก็เกือบมาถึงเส้นยูเทิร์น ตัดถนน กรุงเทพสระบุรีนะครับแถวบางปะอินนะครับ และก็ในระหว่างที่เราได้ทดสอบมานั้นนะครับเราก็ได้มีการจอดและก็มีการเทส ปิดเปิดน้ำมันนะครับและก็ มีการ แลกเปลี่ยนข้อมูล ECU กันไปหลายตัวด้วยกันนะครับ เพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถที่ การทำงานเขาเรียกว่า กึ่งใหม่กึ่งเก่านะครับเขาเรียกว่ารุ่นก่อน Common rail นะครับถ้าเปรียบเสมือนแล้วก็เหมือนในยุคแรกของรถเบนซินนะครับที่ ก่อนจะเปลี่ยนจากคาร์บูเรเตอร์มาสู่ระบบหัวฉีดนะครับก็จะมีรุ่นหนึ่งที่ ทำเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไฟฟ้านะครับ <coughs> เป็นแบบนมหนูไฟฟ้านะครับ ก็ ถือว่า รถรุ่นนี้นะครับเราก็ได้ติดไปแล้วประมาณ 4-5 คันด้วยกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะเอาอยู่ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าในเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับยังไม่มีเทอร์โบ ฉะนั้นการจ่ายนะครับก็ต้องจ่ายตามเงื่อนไขของรอบเท่านั้นนะครับ 24.6 กิโลนะครับก็สิ้นเปลืองน้ำมันไป ประมาณเกือบครึ่งลิตรนะครับแล้วก็ เราไม่ได้วิ่งในเส้นทางตรงเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับงานนี้ก็เชื่อได้ว่า ในขวดนี้น่าจะวิ่งได้ไม่ต่ำกว่า60กิโลนะครับสำหรับ ZD30 ตัวนี้นะครับ กำลังค่อนข้างจะเหลือเฟือนะครับเพราะว่าขณะนี้เราได้ลงเกียร์ 5 ไปแล้วนะครับ <coughs> กำลังก็เหมือนกับ จะเปลี่ยนได้อีกสักเกียร์นึงนะครับแต่ว่า มันไม่มีเกียร์ให้เปลี่ยนครับคันนี้ก็คิดว่า ในอนาคตถ้ามีโอกาสเปลี่ยนยางก็อยากแนะนำว่าให้เปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นนะครับ หรือว่าเพิ่มงบมาอีกหน่อยก็เปลี่ยนเฟืองท้ายไปเลยนะครับ เพราะว่ากำลังเหลือๆ รถคันนี้นะครับเราก็ใช้เวลาในการติดตั้ง6 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็เราเริ่มทำคันนี้เมื่อคืน วานนะครับ เริ่มต้นทำตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับแล้วก็ มาจบตอนประมาณ5 ทุ่ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็นำรถมาทดสอบนะครับ โดยที่ ยังไม่มีการ set up ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มาลองกันเลยนะครับ และก็ ช่วงเย็นนี้นะครับลูกค้าก็จะมารับรถและก็เราก็จะมาทดสอบในเงื่อนไขเดียวกันเพื่อจะไม่ให้มีปัญหากุกกักให้ ลูกค้าได้เสียความรู้สึกนะครับเพราะว่ารถของ Ngv Development ทุกครั้งที่เราได้ส่งมอบก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับทุกอย่างเป็นไปตาม step ที่เราได้ตกลงกับ ลูกค้าทั้งสิ้นนะครับ ครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอสิ้นสุดในการบันทึกแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวลูกค้ามารับรถเราก็จะ สัมภาษณ์ลูกค้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันจะๆนะครับสำหรับ นิสสันนะครับ ZD30 ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ทั้งกินทั้งอืดนะครับ เราเอามันอยู่นะครับไม่มีปัญหาอัตราเร่งณขณะนี้นะครับก็ถือได้ว่า น่าจะดีกับเทอร์โบนะครับ ก็ขอต่ออีกสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมขณะนี้เราใช้เกียร์ 5 นะครับในการยูเทิร์นนะครับ และเราจะมาเช็คแรงบิดนะครับว่าในขณะที่ความเร็วระดับ 40 30 กว่านะครับสามารถขับที่เกียร์ 5 ได้อย่างสบายๆนะครับและก็เราก็จะทะยานสู่เนินนะครับ เป็นการขึ้นสะพานนะครับ แล้วเราก็จะเช็คดูว่าเราจะเร่งต่อนะครับในขณะที่ ยังคงใช้เกียร์ 5 อยู่นะครับเราจะเร่งต่อนะครับเช็คแรงบิดนะครับว่า มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของควันนะครับ ในเรื่องของแรงบิดในเรื่องของ อัตราเร่งนะครับทุกอย่างก็เป็นไปอย่างสมบูรณ์นะครับ และก็เชื่อได้ว่า ท่านเจ้าของรถก็คงจะเป็นที่พึงพอใจเพราะว่า โปรแกรมแรกที่ลูกค้ารายนี้อยากทำก็คือไปใส่เทอร์โบทาง NGV Development เลยบอกว่า ถ้าติดระบบนี้แถมเทอร์โบให้โดยไม่คิดตังค์เลยครับ อัตราเร่ง ผมรับประกันนะครับไม่แพ้เทอร์โบอย่างแน่นอนนะครับ ครับก็ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขณะนี้ก็ 29.6 นะครับน้ำมันขณะนี้ก็ รับประทานไปโดยประมาณครึ่งลิตรนะครับ